สวัสดีค่ะ เราจะพาไปดูพื้นที่ติดทางด่วนนะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ติดถนนฝั่งขาขาเข้านะคะ ทางเข้าเมืองสะดวกนะคะ เป็นที่ถมแล้วนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ อ่อนนุชนะคะ ลาดกระบังนะคะ ทางด่วนพระรามเก้านะคะ แจ้งวัฒนะ ติดถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ ขายถูกในย่านนี้แล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ห้า ห้าขีดสองขีดหก สิบเก้าไร่นะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แถวประเวศนะคะ ติดกับถนนหลักนะคะ เส้นวงแหวนรอบนอกนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์อ่อนนุชนะคะ ลาดกระบังนะคะ ทางด่วนพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะคะ เป็นพื้นที่นะคะ ติดถนนติดทางด่วนนะคะ พื้นที่สวยนะคะ พื้นที่ห้าไร่นะคะ ขีดสองเก้าสิบหกไร่นะเก้า หกสิบเก้านะคะ พื้นที่นะคะ อยู่แถวใกล้ถนนนะคะปทุม ประเวศนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์อ่อนนุชนะคะ ลาดกระบังนะคะ ติดถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์นะคะ ทางด่วนพระรามเก้านะคะ พื้นที่แปลงนี้นะคะ ขายกันอยู่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะ ใกล้ถนนรถไฟแอร์พอร์ตนะคะ สถานี บ้านทับช้างนะคะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอ ถ้าสนใจซื้อโปรดอ่านรายละเอียดในคำอธิบายข้างล่าง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องเพื่อรับชมข้อมูลพื้นที่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลใหม่ๆได้เลยครับ